itsupport วันนี้นะครับ ก็เราเจอปัญหานะครับว่าอยู่ดีๆนะครับ เราก็เข้าไปดูกล้องวงจรปิดไม่ได้นะครับ ไอ พี NVR นะครับเดี๋ยวเข้าดูใหม่เลย หนึ่งเก้าสอง จุด หนึ่งหกแปด จุดหนึ่งร้อย จุดสองสี่เก้า นะครับ Enter เห็นไหมเบราว์เซอร์หมุนติ้วเลยนะครับ ไม่สามารถเข้าถึงเพจได้นะครับ โหลดหน้าเว็บไม่ได้นะครับ แล้วก็เรามาลองสแกน ไอ พี ดูแล้วกันนะครับ ไอ พี ที่เราใช้อยู่วงปัจจุบันนะครับ เป็น หนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปด จุดหนึ่งร้อย แล้วก็จุดหนึ่งนะครับ เป็นวงจุดร้อยนะครับ ลองสแกนดูนะครับ ถึง สองห้าสี่ เลยอ่ะกดสแกนดู ไอ พี NVR ที่เราใช้ ไอ พี เดิมนะครับ เป็น ไอ พี สองสี่เก้า นะครับ เห็นไหม สแกนไม่มีนะครับ เจอแค่กล้องทั้ง สาม ตัวนะครับ ก็คือตัว สองสี่หนึ่ง สองสี่สอง และ สองสี่สาม นะครับ ไอ พี NVR สองสี่เก้า หายไปนะครับ แล้วมันหายไปไหนนะครับ ปัญหาหลักๆที่เราเจอนะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างแค่นั้นนะครับ อันดับแรกเลย อย่างง่ายสุดนะครับ ก็คือสายแลนหลุดนะครับ หรือว่าปลั๊กหลุดนั่นเองนะครับทำให้เราไม่สามารถวิวเข้าไปดูในตัว NVR ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สองก็คือ ไอ พี NVR เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ มันเปลี่ยนไปได้ไง ก็อาจจะเกิดด้วยกันได้สองอย่างนะครับ อันดับแรกก็คือไฟดับนะครับ หรืออันดับที่สองตัว NVR เนี่ยมัน reboot ของมันเองนะครับ ก็จะทำให้ตัวมันเนี่ยไปรับ ไอ พี แบบ ดี เอช ซี พี นะครับ ดี เอช ซี พี ก็คือการรับ ไอ พี จากเครื่องแม่ข่ายแบบอัตโนมัตินะครับ โอเค ก็เกริ่นคร่าวๆประมาณนี้นะก่อนจะทำนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับสองอย่างเลยนะครับ อันดับแรกคือโปรแกรม แซป นะครับ แซป ก็คือโปรแกรมนี้นะครับ ที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ เอส เอ ดี พี นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากหน้าเว็บ HIKVISION โดยตรงนะครับ แล้วโปรแกรม แซป นะครับ มีไว้ทำไมนะครับ มีไว้สแกนหา ไอ พี ของตัว HIKVISION โดยเฉพาะนะครับ ลำดับที่สองนะครับ ที่เราต้องรู้ก็คือรู้ ไอ พี ในวงแลนนะครับของเราเองนะครับ หรือในบ้านเราเนี่ยใช้ ไอ พี อะไรนะครับซึ่งในที่นี้นะครับจะใช้ ไอ พี อยู่สองวงนะครับ วงแรกเป็นวงนี้เลย หนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปด จุดหนึ่งร้อย นะครับ เป็นวง หนึ่งร้อย แล้วก็อีกวงหนึ่งนะครับ เป็นวง ออเทน ก็คือ หนึ่งเจ็ดสอง จุดเจ็ดสอง จุดหก นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูอีกทีนะครับ หลักๆเรื่อง ไอ พี ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเพิ่ม ไอ พี อีกวงหนึ่งเข้าไปในคอมของเราก่อนนะครับ ก็คือ ไอ พี หนึ่งเจ็ดสอง นะครับวิธีทำก็เปิด ดี พี ซี ขึ้นมา แล้วก็มาดูที่ Network ตรงซ้ายมือนี้นะครับ คลิกขวา แล้วกด Property กดที่ Change Adapter Setting นะครับ จะเห็นการเชื่อมต่ออยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้เราสังเกตที่ตรงสายแลนนะครับ ที่เขียนไว้ Ethernet นะครับ ให้เราคลิกขวาหนึ่งที แล้วกด Property ครับ เลื่อนมาที่หน้าจอกลางๆหน่อยแล้วกัน แล้วก็มาคลิกซ้ายนะครับที่ ไอ พี วี สี่ นะครับ ที ซี พี slash ไอ พี นะ กด Property เลื่อนขึ้นมา เครื่องนี้นะครับ Fix ไอ พี นะครับ วง หนึ่งร้อย ไว้นะครับ การที่จะเพิ่ม ไอ พี อีกวงหนึ่งเข้าไปนะครับ ให้เรามากดที่ Advanced ตรงนี้นะ แล้วก็กดที่ Add ตรงนี้นะครับ Add ข้างบนจะเป็น ไอ พี นะครับ ข้างล่างเป็น Gateway นะครับ Gateway เราไม่ต้องยุ่งนะครับ เราเพิ่มแค่ ไอ พี ตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ก็กด Add ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ใส่ ไอ พี ไป หนึ่งเจ็ดสองจุดเจ็ดสองจุดหก นะครับ แล้วก็ ไอ พี ท้ายนะครับ จะเป็น ไอ พี ของเครื่องนี้ ก็ตั้งเป็น สองร้อย แล้วกัน จะได้จำง่ายๆ สองร้อย Subnet นะครับ เป็น สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ นะครับ กด Add เข้าไป ไอ พี ที่เรา add มาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาแล้ว เป็น ไอ พี สองร้อย เหมือนกันเลย จะได้จำง่ายๆนะครับ ต่างกันแค่ตัวเลขด้านหน้านะครับ มันอยู่คนละวงกันนะครับ คนละเครือข่ายกัน Subnet เดียวกันนะครับ Gateway ก็ตั้งเป็น หนึ่งร้อยจุดหนึ่ง แค่นี้ถูกแล้วไม่ต้องแก้อะไรนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค กดโอเคอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กด close นะครับ เมื่อเราเพิ่ม ไอ พี ไปแล้วนะครับ ให้เรากดปิดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ปิดไปให้หมดนะครับ แล้วก็นี่ที่บอกข้างต้นนะครับ เจ้าโปรแกรม แซฟ นะครับ ให้เราดาวน์โหลดมาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็กดเปิดเข้าไปเลยนะครับ เราจะสแกนหา ไอ พี ตัว NVR นะครับ กด yes อ่า มาละ กด refresh ไปหนึ่งทีนะครับ ให้มันเริ่มสแกนหาใหม่ ขยายเต็มจอ โปรแกรมมันจะสแกนนะครับ หาเจอทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับ ไอ พี ที่เราสแกนเจอทั้งหมดนะครับ จะเป็น ไอ พี ของกล้องวงจรปิด HIKVISION เท่านั้นนะครับ ที่มันจะสแกนเจอนะครับ ซึ่งมันสแกนเจออยู่ สี่ ตัวนะครับ ตัวแรกนี่เลยนี่ device type นะครับเป็นชื่อของมันนะครับ ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือตัว NVR นะครับ ที่เราสแกนเจอเลยนะครับ มันหายไปอยู่วงนี้นะครับ ไอ พี วี สี่ เนี่ย หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ไม่ใช่ หนึ่งเก้าสอง นะ ตอนแรกเราเปิดเข้าในเบราว์เซอร์แล้วเปิดไม่เจอนะครับ เปิดไม่ได้ แล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับ ว่ามันคือ NVR นะครับ ก็นี่ดูชื่อนะครับ ชื่อของ NVR จะแปะอยู่ใต้เครื่องบันทึกของ NVR นะครับ ลองไปดูได้นะครับ แล้วก็มีนี่ device serial number นะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าก็ นี่ดู serial เอาไปเทียบกันนะครับ โอเค แล้วก็อันที่สองนะครับ เป็นกล้องตัวที่หนึ่งนะครับ เห็นไหม เราจำ serial ได้นะครับ เราก็ดูเอา ถ้าใครมีกล้องเยอะมากกว่านี้นะครับ ก็มันจะขึ้นโชว์ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เชื่อมต่ออยู่เครือข่ายนะครับ เครือข่ายเดียวกัน หรือต่างเครือข่ายก็ได้นะครับ แต่เราต้องไปเพิ่มนะครับ เพิ่ม ไอ พี ก่อนนะครับ เมื่อถึงจะสแกนเจอ จำ ไอ พี ไว้นะครับ นี่ ไอ พี NVR คือ ไอ พี วี สี่ นะครับ หนึ่งเจ็ดสอง เดี๋ยวขอจดก่อนนะครับ หนึ่งเจ็ดสองจุดเจ็ดสองจุดหกจุดสองสามห้า นะครับ ส่วน ไอ พี Gateway ตรงนี้นะครับ เป็นจุดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ปล่อยมันไว้ อ่ะ โอเค เมื่อเรารู้ ไอ พี แล้วนะครับ เราก็ย่อโปรแกรมลงมาก่อนนะครับ เราไปเปิดที่เบราว์เซอร์ แล้วพิมพ์ ไอ พี ไปเลยนะครับ หนึ่งเจ็ดสองจุดเจ็ดสองจุดหกจุดสองสามห้า นะครับ เสร็จแล้วกด Enter อ่า เราเข้าในตัวกล้องมาได้แล้วนะครับ จะติดหน้า Authent หน้าแรกนะครับ ให้ใส่ User กับ Pass เราก็จัดการได้เลยเสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ อ่า เราเข้ามาดูตัวกล้องวงจรปิดได้แล้วนะครับ ส่วนของบางคนนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็การเข้าใช้งานเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับ ต่างกันแค่ภาษาเท่านั้นนะครับ เมื่อเข้ามาได้แล้วนะครับ เราจะมาเปลี่ยน ไอ พี ของมันนะครับ ให้เป็น ไอ พี ที่เราใช้อยู่ปกตินะครับ วิธีทำก็ปรากฏที่การกำหนดค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดที่ Network นะครับ รูปโลกเนี่ยแหละ หน้าแรกนะครับ ที ซี พี สแลช ไอ พี นะครับ แลน หนึ่ง ชนิดนะครับ อัตโนมัติก็คือ ดี เอช ซี พี นะครับ ที่มันติ๊กถูกอยู่ตอนนี้นะครับ มันจะแจก ไอ พี แบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ มันถูกติ๊กเครื่องหมายถูกที่ ดี เอช ซี พี เอาไว้นะครับ ก็คือรับ ไอ พี อัตโนมัติจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันแจกมาเป็นวงนี้เลยเห็นไหมจุดหกนะครับ มันเป็นคนละวงที่เราใช้กันอยู่นะครับ วิธีแก้นะครับ เราก็ติ๊กถูกตรง ดี เอช ซี พี ออกไปนะครับ แบบนี้ เมื่อติ๊กถูกออกแล้วนะครับ ตรงช่อง ไอ พี วี สี่ ข้างล่างเนี่ยครับ เราจะสามารถแก้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ พอแก้ได้นะครับ เราก็ fix ไอ พี นะครับ วงที่เราใช้อยู่ปัจจุบันไปได้เลยนะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อย แล้วก็จุดสองสี่เก้านะครับ Subnet อ่าถูกต้องแล้วนะครับ Gateway นะครับ Gateway เราเปลี่ยนนะครับเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดหนึ่งร้อย แล้วก็จุดหนึ่งนะครับ Gateway ตามนี้เลย อ่า เอ็ม ที ยู ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเหมือนเดิม ดี เอ็น เอส อ่าที่เป็น แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์รองก็เป็น แปดจุดแปดจุดสี่จุดสี่ ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะเสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ บันทึกสำเร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดปิดไปได้เลย เราก็เข้าโปรแกรม แซป มาดูอีกทีนะครับ อ่ะเห็นไหม ไอ พี NVR เราเปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าสอง แล้วนะครับ อยู่วงเดียวกันแล้ว ถ้าไม่แน่ใจนะครับ เรากด refresh ใหม่อีกทีหนึ่ง อ่ะสแกนใหม่มาเจอแล้วนะครับ เป็นวง หนึ่งร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะย่อลงมาดู เดี๋ยวเราลองมาเปิดโปรแกรม Advanced ไอ พี Scanner นะครับ แล้วสแกนใหม่นะครับ ตอนแรกนะที่เราสแกนเราไม่เจอนะครับ เห็นไหม ไม่มี อ่ะเดี๋ยวสแกนใหม่ เห็นไหมครับ ไอ พี สองสี่เก้า มาแล้วนะครับ นี่ เห็นไหม สแกนเจอแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาลองเปิด test กันดูเลยนะครับ ก็เปิดเบราว์เซอร์ Microsoft Edge ขึ้นมานะครับ ส่วนใครใช้ Chrome หรือใครใช้เบราว์เซอร์อื่นก็เปิดขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ แค่ต้องติดตั้งปลั๊กอินก่อนนะครับ โอเค ก็ใส่ ไอ พี NVR ไปได้เลย หนึ่งร้อยจุดสองสี่เก้า นะครับ เสร็จแล้วกด Enter เข้ามาหน้า Authent ก็ใส่ User กับ Pass เข้าไป เสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ อ่า เปิดดูได้แล้วนะครับ เห็นไหม เรายิงตรงจาก ไอ พี นี้นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อย นะครับ เป็น ไอ พี วงที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ NVR เราก็จะกลับมาแล้วนะครับ ก็เป็นการตั้งค่าอะไรที่แบบง่ายๆ ไม่ยากเลยนะครับ ก็ที่ผมบอกสองอย่างแรกให้เราไล่ปัญหาจากง่ายๆไปก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือให้เราดูก่อนนะครับว่าปลั๊กไฟมันหลุดหรือเปล่า หรือว่าสายแลนมันหลุดหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นการดูเบื้องต้นที่แบบง่ายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเราตรวจสอบแล้วปลั๊กไม่หลุดไฟเข้านะครับ สายแลนเสียบอยู่ปกตินะครับ ก็ให้เรามาดูวิธีที่สองก็คือวิธีเช็ค ไอ พี ของมันนะครับ ไอ พี มันอาจจะเคลื่อนไปนะครับ ทำให้เราเปิดไม่ได้สแกนไม่เจอนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่เจอปัญหาเดียวกันนะครับ ปัญหากล้องวงจรปิดหายไปเองเลยนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ น่าจะสแกนเจอนะครับ ส่วนมากจะสแกนเจอทั้งหมดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบแบบละครไทย